สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Arisa Kayla Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน Afteryum ค่ะ มาเติมความแซ่บที่ร้าน Afteryum กันนะคะ
โอ้ยหนูอยากให้เห็นลิงที่บ้านหนูน่ารักมาก
อ๋อมีเลี้ยงลิงเหรอคะ
ดูดเลี้ยงลิง
ทำไมอะทำไม
ค่ะ
โต๊ะ 19
ทำไมถึงเลี้ยงลิงคะ
หนูชอบค่ะ
อ๋อหนุ่ย
แต่เป็นลิงสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ
เอา 1.4หน่อยค่ะ
อ๋อเหรอคะ ที่จริงเขาก็น่าจะหาอะไรที่น่ารักเนาะทำไมหาลิงไม่รู้อะ
อืม
อ่ะเอ๊ะเลี้ยงอะไร
อีเห่า
งูเห่า เลี้ยงงูเห่า
เอ๊ะเลี้ยงอะไรอะ เอ๊ะเลี้ยงอะไร
เอ๊ะเลี้ยงเห่า
เลี้ยงเขา
ตอนเด็กๆเอ๊ะเป็นเห่า
14
ดุจดิวชอบเลี้ยงลิงนะคะ แล้วแม่แตงชอบเลี้ยงอะไรอะคะ
ชอบเลี้ยงปลาค่ะ
แม่แต่งชอบเลี้ยงเด็ก
ชอบเลี้ยงปลาชอบเลี้ยงปลา
โอ้ยแต่เมื่อก่อนนะมีอควาเรียมเลยใช่ไหม
อควาเรียมเลยค่ะแต่ไม่มีเวลา
ก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงโคแทน
โคย1.4ได้ยังคะ ไปตามด้วยนะ
กับยำปูดำนะคะ
ไอ้โต๊ะ19กี่นาทีนะ
วันนี้กินมะนาวหอมมากเลย
อุ้ยเมื่อคืนมีคนมาเสนอมะนาวนะราคาถูกมากเลยนะ
เหรอคะ
กระสอบหนึ่งไม่ถึง 2,000 นะ 1,700 1,800 ใช่ไหมดีใจมากเลยนะแต่พอเทสแล้วไม่ได้
ทำไมคะมันเป็นยังไง
รสชาติเขาไม่ผ่านความขมความอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเปลือกเขาอะความฉุนอะ
กลิ่นมันบึ้มขึ้นมาเลยเนาะ
เพราะช่วงนี้มะนาวแพง
วันนี้กลิ่น
ลูกค้ากินยำช่วงเนี้ยจะคุ้มค่ะ
อ๋อใช่
เพราะน้ำมะนาวเราเยอะ
ใช่
จริงๆคุ้มทุกช่วงแหละ
นี้ยำโรตีกุ้งสดนะคะ
หนึ่งจาน
นี้ยำปูม้า
จบ
19ลูกค้าคิวที่เท่าไหร่คะ อ๋อ เพิ่งยัง1 ถึง 24อยู่เลยลูกค้า ยังไม่จบ24เลยค่ะ เริ่มออกฤทธิ์แล้วใช่ไหมเริ่มออกฤทธิ์แล้ว กัญชาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
เป็นไร
ปวดแล้วจริงกัญชาเริ่มออกฤทธิ์แล้วจริงๆ
หัวเราะ หัวเราะ
กินยำร้านนี้มีความสุขนะเพราะคนทำมีความสุขในการทำ
ใช่ ดูคนยำก็มีความสุขแล้ว
จริงเราไม่เอาของทุกข์ให้ลูกค้ากินเราจะแบบว่าให้แบบให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือยำครัวเบอร์เบอร์
นี่นะคะยำเวอร์ มีทุกอย่างในจาน คุ้มมากค่ะจานนี้จาน500
9เอา 1.4 มา ได้ยัง เกือบแล้วนะ
1.4 ก็คือยำคอหมูย่างนะคะ
9พอหมูไม่ล้าง
วันนี้พี่ขอปลาร้าสองช็อต <laughs> ชอบ มากเลยใช่ชอบมากเลยปลาร้าร้านนี้
double shot
มันเป็นอะไรที่อร่อยเนาะ อร่อยมาก ถ้าไม่ได้กินปลาร้าฝันร้ายนะ
เดี๋ยวเราจะคลอดแบรนด์ลูกออกมาแล้วนะคะ
เหรอคะ แบรนด์อะไรคะ
มิสเตอร์ยำ
มิสเตอร์ยำ
MISS มิสเตอร์อะแต่เพิ่ม S ไปอีกตัวนึงเป็นมิส มิส จริงค่ะเราจะขายแต่หอมแดงกับมะนาวอย่างเดียว
มิสเตอร์ยำ
มิสเตอร์ยำไงมิสเตอร์แต่เป็นมิส
อ๋อเข้าใจแล้วมิสเตอร์ยำ
นึกออกมิสเตอร์แต่เพิ่ม S เป็นมิสอะไรอย่างเงี้ย
บัตรคิวที่25 ครับ
มิสเตอร์ยำได้ยังจอม
บัตรคิวที่25ยังอยู่ไหมครับ
เมื่อกี้ตัวไหนอะ
บัตรคิวที่26ครับ
1.4 ก็คือคอหมูย่าง
โต๊ะสี่
23
ใช่ 19
นะคะ กับคอหมูทอด ยำคอหมูทอด
23
19จบ
เนี่ยค่ะ 1.4
เอาของแม่แจ๊คจะเป็นช็อตใช่ไหม
ใช่ปลาร้าร้านเนี้ยแซ่บมาก
กุ้ง โอ้โหยำกุ้งหดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ของแจ๊คกับของแอนนะคะ
ยำกุ้งหด
แม่แตงจะยำแบบ
23 23 23จบ
แซ่บมาก ปลาร้าสอง
แถมนิดนึง
แถมเลยค่ะแถมเลยปลาร้าร้านนี้อร่อยเวอร์
บัตรคิวที่ 27ครับ27ยังอยู่ไหมครับบัตร
อร่อยมากปลาร้า
เติมผักเขียวหน่อย
คิวที่ 27
เติมผักเขียวหน่อยค่ะ
คิวที่หนึ่งกลับมาหรือยังอ่ะครับพี่อีฟ
ยังครับ ทำหนึ่งคิวเท่าไหร่ล่ะครับพี่พาร์ทอ่ะ
18อยู่เลยค่ะ
ค่ะ
โต๊ะคิวเท่าไหร่อะคะ
โต๊ะ23
บัตรคิวที่ 27 ยังอยู่ไหมครับ
มันยังไม่สุกเลยลูกค้าเดี๋ยวดูให้ได้ไหมคะเพราะไก่มัน
บัตรคิวที่ 28 ครับบัตรคิวที่
ลงทีละ7 ชิ้น8 ชิ้นเองเดี๋ยวเร่งให้ค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ
28 ยังอยู่ไหมครับ
น้องอยู่แล้ว
สารเด็ก
บัตรคิวที่29ครับ
อันนี้ปลาร้าของแจ๊ส
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
ใช่รสเด็ดตรงนี้ ปลาร้าเยอะๆ
พี่จะกินเผ็ดไหม ได้อีกนิดนึงนะ
กลางๆคุณแม่ฆ่ากันหรือเปล่าเนี่ย
ไปโต๊ะ6นี่เลยค่ะ ไส้กรอก2หมูยอ1อันนี้ให้หยุดฝึกทำไหมไม่กลับบ้านนะจ๊ะ
ออกกล้อง จะได้ตัวไปดูตัวเองในกล้องไง ทำไมไหวอะทำไมเขินอะไร ออกทั้งหลายทีแล้วยังเขินอีก
ได้ผ่านมาลองกินด้วยนะ
พี่ก็ถ่ายติดตลอดแหละ นะคะน้ำมะนาว คั้นแบบสดๆนะคะที่ร้าน ไปดูมากี่คลิปแล้ว คลิปเดียวอ๋อทำไมคลิปเดียวอ่ะ อ้าวทำไมออกทุกคลิปนะ อย่าลืมให้เพื่อนไปติดตามพี่ด้วยนะ
นี่เริ่มอันนี้แล้วนะ
อลิสาเครา Channel ตัวเองก็ออกน้องก็ออกอ่ะ เนี่ยคลิปได้ออกแล้ว ติดตามด้วยนะอลิสาเครา Channel
35 นาทีในการรับยำนะคะ ประชาสัมพันธ์กันในรอบที่ 2 นะคะ ลูกค้าจ๋า Afteryum พัทยาเปิดให้บริการในเวลา 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะ และหยุดให้บริการในทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เราปรับเปลี่ยนวันหยุดจากวันที่ 10 20 และ 30 ของทุกเดือน มาเป็นทุกๆวันอาทิตย์และทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรงนะคะ แต่ก่อนที่พวกเราจะหยุดนะคะ เราจะแจ้งประกาศผ่านทางเพจ Afteryum ให้รับทราบล่วงหน้า 1 วันนะคะ ว่าวันนี้เราจะหยุดนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะ Afteryum จะเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะ ลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะ สามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กต้าได้เลยนะคะ ทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะ และในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมนะคะโรตีพรีเมียมจากร้านอาดาเรสรวมถึงขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณและผลไม้สดจากร้านคุณป้าในขวามือเช่นกันค่ะ Afteryum นะคะขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกช นิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะลูกค้าจ๋าเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานนะคะโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำกันก่อนนะคะเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะเดี๋ยวเราจะกลับมายำนะคะลูกค้าจ๋า แล้วเราก็จะกลับมายำกันค่ะ เราขึ้นเราลงอย่างนี้ทุกวันนะคะกับระบบไฮดรอลิกของเรานะคะลูกค้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์น้องทรายนะคะ
ปลาร้าชอบกระเด็นใส่คอ
ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 15 มีนานะคะ อันนี้ก็เป็นด้านของห่อกลับบ้านนะคะ ซึ่งน้อง
จ้ะ
ทรายก็จะยำ
ได้จ้า
จะไปจุ๊บของเขาอีก
ของห่อกลับบ้านค่ะยำคนเดียว
แต่โต๊ะสี่ค่ะ แม่ไป27อ๋อ27มีกลับบ้านด้วยดูกลับบ้านไปยอ หยุดเอา27ไปแม่เอา29มานะ
ได้ค่ะ
หมูยอหอยแครงมาแล้วกัน หอยแครงเขาสุกปะอ่ะสุกนะโอเค กราฟิกถูกต้องแล้วค่ะ
โต๊ะอะไร พอ20
ดิวเขียงอันนี้มันขยับมาข้างหน้าได้อีกนะเนี่ย
อะไรนะ
เขียงตัวเนี้ยเออ
ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด
เออมันวางไม่
Subscribe ให้ช่อง
ถนัด
Arisa Kayla Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ช่วยฝากกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะ
นะคะยำ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
น้ำปลาร้าจะนัวมาก ของแจ๊สจะน้ำปลาร้าสองช็อตนะคะ แม่แตงตามใจ อันนี้ก็คอหมูย่างค่ะ คอหมูย่างเอาคอหมูทอดนะคะ กระเทียมนี้เด็ดมากเลยค่ะ กระเทียมนี้อร่อยมากเลยค่ะ